ใครและทนายคนไหนแนะนำให้คุณเนี่ยฟ้องสื่อไปเรื่อยและขอโทษนะเสียเวลาเพราะสื่อเขามีสิทธิ์ในการนำเสนอและวิพากษ์เวลาไปนั่งหาข้อมูลเพื่อที่จะขึ้นศาลอุทธรณ์เถอะเพราะถ้าเกิดมึงเอาสมาธิแตกกระสานซ่านกระเซ็นไปเล่นคนอื่นโดยที่ไม่โฟกัสโดยที่ไม่โฟกัสที่ตัวลุงพลโดยที่ไม่โฟกัสที่ศาลอุทธรณ์
คำแนะนำจากดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลอดีตสสแล้วก็เป็นนักกฎหมายนะครับดร.มัลลิกาออกมาแนะนำป้าแตนครับอย่างที่เราทราบมาดีว่าป้าแตนนี่โอ้โหนะครับล่าสุดนี่ครับความเคลื่อนไหวล่าสุดคือออกมาจะฟ้องสื่อนะครับแล้วก็ใครที่บิดเบือนข้อมูลไม่เป็นความจริงเอาคลิปเอาอะไรเก่าๆมาปล่อยนะครับทำให้คนเนี่ยด่าลุงพลด่าป้าแตนในคดีของน้องชมพู่เองก็ตามครับนั่งแถลงข่าวพร้อมกับทนายบอกเดี๋ยวจะฟ้องถ้ายังไม่หยุดนะครับปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองนี่ล่าสุดนี้ดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลอดีตสสและเป็นนักกฎหมายออกมาเตือนบอกว่าโอ้โหนี่สื่อมวลชนเนี่ยเขาทำตามหน้าที่นะครับคือเขามีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์และที่สำคัญคือศาลมีคำพิพากษาแล้วทุกคนมีสิทธิ์จะพูดวิพากษ์ได้วิจารณ์ได้ตามกฎหมายการมาฟ้องแบบนี้เนี่ยคือมันทำไม่ได้นะครับพร้อมกับแนะนำป้าแตนบอกเอาเวลาจะมาไล่ฟ้องคนไล่ฟ้องสื่อเนี่ยไปเตรียมสู้คดีให้กับสามีอย่างลุงพลดีกว่านะครับในชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยต้องสู้กันอย่างยาวๆนะครับดร.มัลลิกาบอกลองไปฟังครับ
ล่ะ คนอื่นเนี่ย นะเขาโดนคนกันคนละคดีแต่มึงเนี่ยล่อไปสิบคดีมึงก็หมดไปเป็นล้านละมึงไปโฟกัสไอ้เรื่องที่ผัวมึงเนี่ย จะไม่ถูกประหารชีวิตอย่างไรดีกว่า เอ้ย ปวดหัว ใครแนะนำเขาไปล่ะใครเป็นกุนซือล่ะ เออจนป่านนี้ยังไม่รู้สี่รู้แปดอีกเหรอ ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ หลักฐานพยานยืนยันอะไรต่างๆศาลเขาพิพากษามาสื่อมวลชนและคนทุกคนเขามีสิทธิ์ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่ศาลเขาวินิจฉัยและพิพากษาแล้ว มันบอกว่าศาลยังไม่สิ้นสุดไม่สิ้นสุดพ่อมึงสิสิ้นสุดที่ศาลชั้นต้นแล้วส่วนสิทธิ์ของคุณในการที่จะไปยื่นอุทธรณ์ต่อเพราะคุณไม่ยอมจำนนต่อหลักฐานอันนั้นเป็นเรื่องของคุณ แต่กรณีของศาลสถิตยุติธรรมชั้นต้นเขาพิพากษาแล้วยี่สิบปีว่าคุณเป็นผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นก็เท่าว่าคุณนั่นแหละเป็นผู้ต้องหา มันเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาเป็นอย่างอื่นไม่ได้ยกเว้นคุณเนี่ยเอาข้อมูลใหม่ไปที่ ศาลอุทธรณ์และตอนนี้จะมานั่งสารวนแถลงข่าวจัดการปิดปากคนนั้นคนนี้ได้ยังไงเราคุณไปเอาเรื่องที่เป็นหลักฐานใหม่ขึ้นไปสู่ศาลอุทธรณ์เผื่อผัวคุณจะได้ไม่ถูกประหารชีวิต ถ้าเกิด ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่อย่างนี้แล้วแถมยัง ไม่เชื่อคำ